พระราชวังและวังในประเทศไทย พระราชวังพญาไท พระราชวังพญาไทเดิมเป็นโรงนาหลวงที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยสร้างขึ้นเพื่อบำรุงการเพาะปลูกในนาหลวงคลองพญาไท ซึ่งอยู่ระหว่างทุ่งสำเสนต่อกับท้องทุ่งพญาไทเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารทรงนำพระราชวงศ์ทำนาด้วยพระองค์เอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง รัชกาลที่ห้าโปรดให้จัดงานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลคฤหมงคลพระตำหนักใหม่ เมื่อเสด็จสวรรคตสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จประทับณพระราชวังพญาไทตลอดพระชนมายุ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้พระยาวิศวกรรมศิลปะประสิทธิ์น้อยศิลปีควบคุมการก่อสร้างหมู่พระราชมณเฑียรเพิ่มขึ้นใหม่ ได้แก่พระที่นั่งไวยกูลเทพสถาน พระที่นั่งพิมานจักรี พระที่นั่งศรีสุทธิวาส และพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์ ซึ่งทั้งสี่พระที่นั่งมีทางเชื่อมถึงกันทั้งหมด และยังคงรักษาพระที่นั่งเทวราชสภารมที่มีมาแต่เดิมไว้ นอกจากนี้ยังมีพระตำหนักเมขลารูจี และศาลท้าวหิรัญพนาศูนย์ศาลพระภูมิศักดิ์สิทธิ์ของพระราชวังพญาไท เมื่อรัชกาลที่หกเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชานุญาตให้กรมรถไฟหลวงใช้บางส่วนของพระราชวังพญาไทเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งสำหรับแขกต่างประเทศ เรียกว่าโฮเทลพญาไท และใช้บางส่วนของพระที่นั่งไวยกูลเทพสถานเป็นที่ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรมไปรษณีย์โทรเลข ต่อมาได้ย้ายไปเมื่อตั้งกรมโฆษณาการหรือกรมประชาสัมพันธ์แล้ว หลังจากนั้นพระราชวังพญาไทใช้เป็นที่ทำการของกองเสนารักษ์ทหารบกซึ่งต่อมาได้แปรสภาพเป็นโรงพยาบาลซึ่งคือโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในปัจจุบัน